วันนี้เราจะพาคนไปทัวร์กันที่จังหวัดปราณบุรีอยากจะบอกว่าที่เนี่ยเป็นอีกหนึ่งสถานที่ที่เงียบสงบนะคะ เป็นสถานที่ที่เหมาะแก่ คนรักสงบนะคะ เพราะว่าสถานที่นั้นไม่ค่อยพลุกพล่านเนาะ แล้วช่วงที่เรามาเป็นช่วงหน้าฝนนะคะ อากาศก็จะไม่ค่อยร้อนเนาะเช้าๆนี่คืออากาศดีมาก แล้วทุกคนเห็นต้นตาล3ต้นนี้ไหมคะ ต้นตาล3ต้นนี้เป็นจุดไฮไลท์นะคะ เป็นจุดที่ใครมาก็ต้องถ่ายรูปเนาะ เพราะว่าวิวมันสวยนะคะ นี่ก็คือสมุน2ตัวของเรานะคะ เอามาด้วยค่ะทิ้งไว้บ้านไม่ได้เนาะ เพราะว่าน้องไม่สบายค่ะก็ต้องเอาน้องมาด้วยเนาะ ไม่มีคนดูแลน้องนะคะ คือเงียบสงบแบบชนิดที่ว่าไม่ได้ยินเสียงรถเลยนะคะ ทุกคนได้ยินแต่เสียงนกกับเสียงลมนะคะ นี่ค่ะ สวยมาก คือวิวดีมากค่ะ เงียบสงบ เงียบสงบแบบสุดๆเลยค่ะ และที่นี่คือต้นตาลเยอะมากค่ะ คือขับไปสองฝั่งข้างทางนี่คือเห็นแต่ต้นตาลนะคะ คือเยอะแบบเยอะจริงๆ เยอะตะโกนค่ะ เยอะแบบชนิดที่ว่าเห็นแล้วต้องจอดเก็บกลับไปทำขนมที่บ้านนะคะ ดูทะเล อันนี้เป็นตอนช่วงเช้านะคะ น้ำก็กำลังลงเนาะ คือตอนช่วงที่น้ำลงนี่คือหาดสวยมากเลยนะคะ มันจะเห็นแบบเนินทรายเนาะ เด็กๆ2ตัวนี้ก็จะขึ้นแต่รถอย่างเดียวเลยจ้า คือไม่รู้ว่าตื่นอะไรนะคนก็ไม่ค่อยมี รถก็ไม่ค่อยมีนะคะ คือเงียบสงบขนาดนี้คือตื่นอะไรกันก่อนลูก และหลังจากที่เราเดินเล่นมาพอสมควรแล้ว เราก็จะกลับเข้าห้องนะคะ เอาน้องเข้าไปไว้ในห้องเนาะ เราก็จะออกมาทานอาหารเช้ากันต่อนะคะ นี่คือสภาพน้องมันนี่หลังจากไปเดินเล่นข้างนอกมานะคะทุกคน ดูสภาพนางค่ะ ไม่ไหวค่ะ ดูไม่ไหวแล้วค่ะ เหนื่อยค่ะ เหนื่อย เหนื่อยใช่ไหมคะลูก เหนื่อยใช่ไหมคะ เหนื่อยใช่ไหม โอ้ไม่สนกล้องแล้วเหนื่อยแล้ว โอ้เหนื่อยเหนื่อย โอเคค่ะ พักผ่อนนะคะ เดี๋ยวพาไปดูพี่โซ่ พี่โซ่เป็นไงบ้าง พี่โซ่ พี่โซ่เป็นไงบ้างครับลูก หลังจากออกไปเดินข้างนอกมาเดี๋ยวดูสิ โอ้เหนื่อยเหมือนกันเลยใช่ไหม เหนื่อยเหมือนกันเลยเนาะ มองอะไรอะลูก มองอะไรครับ มองอะไรครับผม จิ้งจกเหรอ หนูเห็นจิ้งจกเหรอ อ๋อ จิ้งจกอยู่ข้างบนเอาไม่ได้หรอก นอนไป โอเค แม่ไม่กลัวแล้วนะ นอนไปนะ และอาหารมื้อเช้าของเราในวันนี้นะคะ ก็คือโจ๊กเจ๊หนูปากน้ำปราณค่ะ อยากจะบอกว่าโจ๊กร้านเจ๊หนูคืออร่อยมาก คือตอนที่เราไปอะเกือบไม่ทันแล้วนะคะ เกือบไม่ได้กินแล้วค่ะ คือโจ๊กเจ๊หนูขายดีทุกวันเลยนะคะ นักท่องเที่ยวคนไหนที่มาแถวนี้นะคะ ที่มาเที่ยวแถวนี้แนะนำร้านนี้เลยค่ะ และนี่ก็คืออุทยานแห่งชาติเขาหัวกะโหลกนะคะ นักท่องเที่ยวสามารถขึ้นไปเที่ยวชมบรรยากาศบนเขาหัวกะโหลกได้นะคะ แต่ว่าช่วงนี้เป็นช่วงหน้าฝนก็ไม่รู้ว่าเจ้าหน้าที่เขาจะให้ขึ้นไปหรือเปล่านะคะ แต่ว่าทางมันก็ค่อนข้างที่จะทุลักทุเลนิดนึงนะคะ เราต้องไต่เชือกขึ้นไปแล้วแต่ว่าก็จะมีช่วงที่เป็นบันไดอยู่นะ ก็มีช่วงที่เป็นบันไดอยู่นะคะ แล้วก็วันนั้นน่ะชุดเราไม่พร้อมด้วยนะคะ เราใส่เป็นกระโปรงไปเนาะ เราก็เลยคิดว่าเราไม่ขึ้นดีกว่านะคะ ก่อนกลับกรุงเทพเราก็แวะมาเดินตลาดปากน้ำปราณนะคะ อยากจะบอกว่าตลาดที่นี่คือใหญ่มากค่ะ เขามีเฉพาะวันเสาร์นะคะ คือของขายเต็มเลยค่ะ มีแต่ของน่ากินทั้งนั้นเลยนะคะ นี่ค่ะ แต่คือพ่อค้าแม่ค้าที่นี่คือใจสู้มากเลยนะคะ คือฝั่งคลองถมไม่มีหลังคาแต่พ่อค้าแม่ค้าก็ยังตั้งอยู่นะคะ ก็คือแบบใจสู้สุดๆเลยค่ะ คือไม่กลัวฝนกันเลยนะคะ ของก็มีแต่ของน่ากินทั้งนั้นเลยนะคะ คือวันที่เราไปเดินอะฝนตกไม่หยุดเลยนะคะ ทุกคนตกตลอดเลยค่ะ คือน่าสงสารพ่อค้าแม่ค้ามากเลยนะคะ ทุกคน แต่คนที่อยู่ในร่มนี่ก็คือโชคดีไปนะคะ และนี่ก็คือลูกสุนัขที่เขาเก็บมาจากข้างทางนะคะ เขาเก็บมาแจกฟรีค่ะ เขาหาบ้านให้น้องนะคะ นักท่องเที่ยวคนไหนที่ผ่านไปผ่านมาแถวนี้นะคะ หรือไปเที่ยวที่นี่สามารถรับน้องไปอุปการะเลี้ยงดูได้นะคะ ก็มีทั้งตัวที่ฉีดวัคซีนแล้วก็ตัวที่ยังไม่ได้ฉีดวัคซีนนะคะ ตัวที่ฉีดวัคซีนเราก็จะใส่ปลอกคอนะคะ ตัวที่ไม่ได้ฉีดก็จะไม่ได้ใส่นะคะ ตอนนี้น้องก็เริ่มโตแล้วนะคะ คือบางวันเขาก็คือบางทีเขาก็เอามาเต็มคันรถเลยนะคะ แต่ว่าวันเสาร์นี้รู้สึกว่าจะไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะคะ น้องๆก็เริ่มโตกันแล้วด้วยเนาะ รับน้องไปอุปการะได้นะคะ และนี่ก็ถึงเวลาที่เราต้องกลับกรุงเทพกันแล้วนะคะ ใครที่ดูคลิปนี้จบแล้วฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปให้กับหวาด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ